เดี๋ยววันนี้เราจะพูดคุยกันค่ะ กับท่านชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เดี๋ยวท่านจะมาให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน แบบชนิดที่หายข้อสงสัยกันเลยนะคะ
ครับมีหลายเรื่องนะครับอยากจะให้ท่านโฆษกอธิบายนะเราอธิบายเองก็อาจจะไม่ชัดเจน
ค่ะ
ฮะ
ขณะนี้ท่านโฆษกอยู่ในสายกับเราค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับคุณชาดาคุณนิติพันธ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะ
ครับก็ จะขอให้ท่านโฆษกใช้พื้นที่เรื่องดังหลังข่าวเนี่ยทำความเข้าใจกับเอกสารลับอะไรที่ออกมาเนี่ยคนก็อกสั่นขวัญหายเลยว่าเอ๊ะว่าจะได้ที่ไตรมาสสี่แล้วมันจะยังไงต่อครับท่านโฆษก
ก็เอกสารลับที่ว่าเนี่ย เขาก็รายงานในที่ประชุมครม.นะครับ
อ๋อครับครับ
ครม.ก็รับทราบนะครับแล้วก็ ก่อนอื่นเนี่ยคุณชาดาคุณนิติพันธ์ต้องต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
เรื่องโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย มันเป็นนโยบายทางการคลัง นะครับ
ครับ
ความเป็นนโยบายทางการคลังเนี่ยเป็นความรับผิดชอบ accountability ของกระทรวงการคลังและรัฐบาล ที่มาจากประชาชน นะครับ
ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทย ไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มี ไม่ได้มีความชอบธรรมที่จะมาตัดสินอะไรนะครับ
ค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะให้ความเห็นได้ เช่นเดียวกับเวลา แบงก์ชาติจะขึ้นดอกเบี้ย แล้ว รัฐบาลไม่เห็นชอบ รัฐบาลไม่เห็นด้วยเลยขึ้นดอกเบี้ยมาเยอะเนี่ยแต่ในที่สุดแล้วเมื่อแบงก์ชาติยืนยัน เราก็รู้ว่าเส้นมันอยู่ตรงไหนก็คือมันเป็นนโยบายทางการเงิน
ครับ
เป็นอำนาจหน้าที่ของแบงก์ชาติจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจ
ค่ะ
นะครับฉันใดก็ฉันนั้นนี่เป็นนโยบายการคลัง แบงก์ชาติเสนอมาจะจะเป็นเอกสารลับหลุดไม่หลุดไม่รู้จะสี่ข้อห้าข้อหกข้อก็ไม่รู้นะครับ
ครับ
ก็สุดแท้แต่แต่รัฐบาลฟังแล้วเป็นสิทธิโดยชอบธรรมว่ารัฐบาลจะเห็นชอบด้วยหรือไม่
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหาแบงก์ชาติจะคอมเมนต์จะท้วงติงยังไงมันเป็นมุมมองของแบงก์ชาติ
อืม
ฮะ
แต่เรามองไม่เหมือนกัน
ค่ะ
รัฐบาลไม่ได้มองแบบแบงก์ชาติครับ
ฮะ
อืมก่อนหน้านี้ก็มีการท้วงติงหรือว่ามีข้อเสนอแนะแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็มาอีกรอบหนึ่ง มันแตกต่างกันไหมคะสำหรับสองครั้ง
ก็มีมีมีหลายรอบครับคุณคุณธนาจริงๆมีหลายรอบนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องบอกว่ารัฐบาลเนี่ยก็ใจกว้างนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดปิดหูไม่ฟังนะครับ
ครับ
เราฟังมาตลอดตอนเริ่มแรกประกาศนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเราจะแจกทุกคนอายุสิบหกปีขึ้นไปไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อยกเว้น
ค่ะใช่ค่ะ
จนกระทั่งแบงก์ชาติบอกโอ้มันเดี๋ยวคนรวยมันจะได้ด้วยอย่างงู้นอย่างนี้แล้วท่านนายกก็ถามว่าคนรวยคุณบอกมาที่เป็นใครบ้าง สุดท้ายก็คอมโพมายกันว่าคนที่มีรายได้ปีละไม่เกินแปดแสนตั้งแต่แปดแสนสี่ขึ้นไปถือเป็นคนรวย
<laughs> ครับ
ค่ะ
คนที่มีธนาเงินฝากธนาคารทุกบัญชีรวมกันตั้งแต่ห้าแสนถือเป็นคนรวยเราก็เราก็รับฟังระดับหนึ่งก็ตัดคนกลุ่มนี้ออกจากห้าสิบห้าล้านคนเหลือห้าสิบล้านคน
ครับ
ที่จริงเนี่ย รัฐบาลฟังนะครับแล้วก็ปรับปรับตามในสิ่งที่เราคิดว่าปรับแล้วไม่ทำให้เสีย ไม่เสียหลักการใหญ่ของนโยบายที่จะต้องการ ใส่เม็ดเงินก้อนใหญ่เข้าไปในระบบเศรษฐกิจ เพราะระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันถูกหลายปัจจัยดึงดูดเม็ดเงินออกไปโดยเฉพาะนโยบายดอกเบี้ยที่สูงเกินจริงเนี่ย
ครับ
มันดูดเงินจากกระเป๋าของประชาชน ซึ่งเท่ากับดูดเงินออกจากระบบเศรษฐกิจออกไปปีหนึ่งหลายแสนล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องเติมเข้ามาทีนี้
อืม
ครับ
ถ้าอยากจะรู้ว่า เราคิดยังไงเนี่ยลองไล่มาสิครับสี่ข้อที่แบงก์ชาติพูดนะครับ
ค่ะอ่ะ อย่างเช่น ให้กลุ่มเปราะบาง คนที่จนจริง
เอาเงินไปลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน
ซึ่งอันนั้นเป็น คืออันนั้นอันนั้นเป็นมุมมองของแบงก์ชาติในเชิงสังคมสงเคราะห์
ๆ อืม
อุปถัมภ์สังคมสงเคราะห์
ค่ะ
ครับ
ก็เหมือนกับรัฐบาลที่แล้วแบงก์ชาติเชื่อแบบรัฐบาลที่แล้วว่า ช่วยเฉพาะคนเปราะบางคนยากคนจนเติมเงินให้หยอดน้ำข้าวต้มทีละห้าร้อยหกร้อย
ครับ
อันนั้นเป็นมุมมองเชิงสังคมสงเคราะห์ รัฐบาลไม่ได้เห็นด้วยกับคุณเลยเราเชื่อว่าทำอย่างนั้นไม่ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับเราเชื่อว่าการจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นต้องใส่เงินครั้งเดียวไม่ใช่ไม่ใช่หยอดน้ำข้าวต้ม ต้องสตาร์ทครั้งใหญ่ครั้งเดียวให้เศรษฐกิจมันฟื้นและให้พี่น้องประชาชนสามารถประกอบอาชีพทำมาหากินมีรายได้มากพอที่ไม่ต้องมารอน้ำข้าวต้มจากรัฐบาล
ครับ
อืม
มันคิดคนละแบบครับ
ครับ
ค่ะ
นะฮะอันอันนี้คนละเรื่องเลยครับ
ฮะ
แบงก์ชาติคิดอย่างนั้นวันหลังแบงก์ชาติถ้ามีโอกาสก็ไปทำนโยบายเศรษฐกิจเสนออย่างนั้นให้ประชาชนเลือกแต่
ครับ
อืม
รัฐบาลนี้ไม่ได้คิดอย่างนั้นตั้งแต่ต้นเราก็บอกแล้วว่า เราจะไม่เดินนโยบายสังคมสงเคราะห์หยอดน้ำข้าวต้มเราไม่เอา
ครับ
เพราะ
ค่ะ
ถ้าทำแบบนั้นน่ะมันเหมือนกับจะใช้เงินน้อยแต่มันต้องใช้ไปตลอดทุกๆปี รัฐบาลนี้ไม่ต้องการหยอดน้ำข้าวต้มไปทุกปีนะครับเพราะทำอย่างนั้นเนี่ยเศรษฐกิจก็ไม่ฟื้นแถมต้องใช้เงินระยะยาวเทียบแล้วมากกว่าการสตาร์ทครั้งเดียวด้วยซ้ำไป
ครับ
อืม
ครับแต่ก็ส่งอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าน่าจะเอาเงินไปลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ยกระดับศักยภาพเศรษฐกิจโครงการรถไฟฟ้า
คือคือ คือพูดอย่างนั้นเนี่ยพูดอย่างนั้นเนี่ยแปลว่า
ฮะ
คนที่พูดอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าคุณไม่มีการแบ่งระยะระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
ครับ
คำอย่างที่อย่างที่พูดเนี่ยนะครับกว่ามันจะได้ผลเนี่ยคุณว่ากี่ปี แล้วคนเวลานี้ความเดือดร้อนมันจ่ออยู่ตรงหน้าเศรษฐกิจมัน มันเรื้อรังซบเซามานานมากๆกำลังซื้อมันวิกฤตมันแบบมันตกต่ำอย่างเรื้อรังมานานคนกำลังเดือดร้อนวันนี้คุณบอกรออีกห้าปี สิบปีโครงการโครงสร้างพื้นฐานจะเสร็จคนมันคอยได้ไหมล่ะครับ คือจริงๆเนี่ยสิ่งที่แบงก์ชาติพูดเนี่ยรัฐบาลคิดจะทำอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องกันนี่กำลังจะกระตุ้นเศรษฐกิจระยะใกล้นี้นะครับ
ครับ
อืม
เขาไปพูดถึงระยะยาวซึ่งไม่เถียงครับโครงสร้างพื้นฐานระยะยาวรัฐบาลก็คิดจะทำนะครับ สนามบินก็คิดจะขยายถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
คิดจะมีสนามบินอันดามันภาคใต้สนามบินล้านนาแม้กระทั่งสนามบินเดิมก็จะขยาย
ใช่ค่ะ
terminal นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ ท่าเรืออะไรฮะที่ที่แหลมฉบังก็จะขยายอีกเฟสเฟสสามจริงๆเราทำอยู่แล้วนะครับโครงสร้างพื้นฐานแต่มันคนละเรื่องกันครับนี่เรากำลังพูดถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะใกล้นี้นะครับ
ครับ ครับ
อืม
ท่านโฆษกครับเอาอีกสักข้อหนึ่งเขาบอกว่าโครงการนี้ควรดำเนินการแบบแบ่งเป็นระยะเพื่อลดผลกระทบต่อเสถียรภาพการคลังครับ
ไม่ไม่คือคือถ้าแบ่งเป็นระยะมันก็ผิด concept เพราะรัฐบาลตั้งใจว่าจะสตาร์ทให้มันแรงพอ
ครับ
เศรษฐกิจเนี่ยครับถ้ากระตุ้นไม่แรงพอเนี่ยมันเหมือนมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้นานเหมือนเศรษฐกิจที่มันมันซบเซามานานเนี่ย คุณไปสตาร์ทถ้าไม่แรงพอมันจะติดไหมครับมอเตอร์ไซค์เนี่ย สตาร์ทเบาๆสตาร์ทสิบครั้งร้อยครั้งก็ไม่ติดครับสู้สตาร์ทครั้งเดียวแรงๆเลยไม่ได้ มันคิดไม่เหมือนกันครับคือวิธีคิดแบบเขาเนี่ยรัฐบาลไม่เชื่อว่าจะได้ผลในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
ค่ะ
ครับ
เราเชื่อว่าต้องสตาร์ทครั้งเดียวจ่ายเงินครั้งเดียวแล้วเศรษฐกิจฟื้นจากนั้นไม่ต้องไปอุปถัมภ์อะไรอีกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ประชาชนจะเดินหน้าด้วยตัวเองได้
ฮะ
อืมอ่ะตอนนี้เราฟังข้อคิดเห็นของบางส่วนที่เกี่ยวข้องมาแล้ว และเราก็เดินหน้ากับกับโครงการนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันจะมีเรื่องหนึ่งค่ะที่ประชาชนยังคงติดใจสงสัยอยู่ และเป็นข้อกฎหมายเล็กๆ
ครับ
อันหนึ่งที่เราอาจจะต้องอธิบายให้ละเอียดนิดนึง คือเรื่องของร้านค้าขนาดเล็กค่ะท่านโฆษก
ครับ
เสียงวิจารณ์หนักเลยว่า
ครับ ครับว่า
เอ๊ะ เราเล็กขนาดไหน ไปไปมาๆเราไปเอื้อกลุ่มทุนหรือเปล่า เราไปเอื้อกลุ่มที่เขามีร้านสะดวกซื้ออยู่ตามหลายๆพื้นที่หรือเปล่าแบบนี้ค่ะ
ครับ
อ่าอย่างนี้ข้อเท็จจริงนะครับคุณชาดาครับ
ค่ะ
ร้านสะดวกซื้อที่เขาคนเพ่งเล็งกันแล้วเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เขายกตัวอย่างพูดบอกมาอะไรก็ได้ครับเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นข่าวทั่วไปอยู่แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
เราก็ส่งคนไปเช็คว่าตกลงเซเว่นเนี่ยที่คนเขาพูดว่าเดี๋ยวจะกวาดเงินเข้าเข้ากระเป๋านี่หมดเนี่ยนะครับ มีทั้งหมดทั่วประเทศ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า สาขา ใน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า สาขาเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นของเจ้าของบริษัท ซี พี โอ อีกครึ่งหนึ่งเป็นของแฟรนไชส์ของประชาชน
ครับ
นะครับ ข้อที่สองร้านค้าที่ ที่ ร้านค้าขนาดเล็กที่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง นะครับของรัฐบาลที่แล้วเนี่ย มีอยู่เท่าไหร่รู้ไหมครับ
ค่ะ
หนึ่งจุดสอง ล้านราย
อ๋อเยอะมาก
ร้านค้าทั้งรายเล็กรายน้อยแผงอาบเล่แผงลอยมีที่ลงทะเบียนไปแล้วใช้สิทธิ์คราวที่แล้วเนี่ยครับ
ครับ
กับโครงการคนละหนึ่งล้านสองแสนรายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็เชื่อว่ากลุ่มเนี่ยคือเขาเคยลง ลงเขามีสิทธิ์ที่จะมาลงทะเบียนครั้งนี้ใช้สิทธิ์ในการเป็นผู้ผู้รับเงินดิจิทัล นะครับ มีต้องหนึ่งล้านสองแสนรายนะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็นี่จำนวนรายก็มากกว่าร้านสะดวกซื้อเป็นเป็นร้อยเท่านะครับ
อืม
แล้วบวกกับเม็ดเงินที่จับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย ปีหนึ่งใช้กันเท่าไหร่รู้ไหมครับประชาชน ใช้กัน สี่จุดหนึ่ง ล้านล้านบาท เซเว่นรวมกันหมื่นสี่หมื่นหมื่นสี่พันกว่าสาขาเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ค่ะ
สามแสนกว่าล้าน
อ่านิดเดียว
มันน้อยกว่ากันเป็นสิบเท่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จริงหรอกครับที่บอกว่ามันจะไปไหลเข้าเซเว่นหมดไม่จริงครับมันมีร้านอื่นที่ประชาชนไปซื้อได้เยอะแยะหมด
อืม
ครับ
นะครับเพียงแต่คนไม่รู้ข้อเท็จจริงคนก็มาพูดซะจนเกินกว่าเหตุ
ฮะ
และต่อให้สมมติฮะต่อให้เม็ดเงินบางส่วนไหลไปเซเว่นหรือไหลไหลไปร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กที่ไหนก็ตามไหลเข้าไปหนึ่งร้อยบาทเขาก็ไม่ได้เก็บเข้ากระเป๋าหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
เขาก็ต้องเอาต้นทุนเนี่ยกลับไปซื้อสินค้าหรือไปสั่งผลิตใหม่ถูกไหมครับ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็ต้องเอาไปหมุนไปซื้อของมาขายใหม่จริงๆไหมครับ
ฮะ
ค่ะ
เขาเขาไม่ได้เสกสินค้าขึ้นมาในร้านได้ถูกไหมครับ
ฮะ
จ้ะ
ก็ไปซื้อเงินก็ต้องหมุนไปรายอื่นไปใน supply chain ถูกไหมครับ
ครับ
อืม
แล้วกำไรที่เหลือไว้ที่ได้ไว้สามสิบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็ต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานถูกไหมครับ
ค่ะ
ฮะ
มันก็มันก็จะหมุนเวียนครับแล้วและที่สำคัญก็คือผมถามว่าเราจะไปรังเกียจร้านค้าที่เขาดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายและเขาดำเนินการบนโต๊ะอย่างถูกต้องเสียภาษีถูกต้องเนี่ยและประชาชนก็เป็นผู้เลือกเองไม่มีใครบังคับประชาชนเลือกว่าสะดวกเขาชอบร้านนั้นร้านนี้เราจะบังคับกฎเกณฑ์เหรอครับว่าประชาชนต้องห้ามเข้าร้านนี้ต้องไปซื้อร้านโน้น
อืม
มันไม่ใช่มันมันไม่ควรเป็นอคติของรัฐบาลถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
ผมผมถามว่าสมมติคุณชาดาวันหนึ่งเป็นร้านโชห่วยขนาดเล็กแต่เผอิญว่าคุณคุณมีฝีมือคุณเก่งก็แล้วกัน
อืม
จากร้านเดียวคุณขยายเป็นพันสาขา
ค่ะ
นะครับแล้วพันสาขาคุณเนี่ยคุณคุณคุณประกอบการอย่างมีคุณภาพประชาชนนิยมคุณเนี่ยแล้วคุณกำไรค้าขายดีก็เสียภาษีให้รัฐเนี่ย
ฮะ
คุณควรจะถูกรังเกียจไหมครับ
อืมนั่นสิ
อืม ได้ครับ สุดท้ายครับสุดท้ายครับท่านโฆษกครับ
ผมถามคน
เชิญครับ
ครับครับ
ครับ
ไม่ไม่ผมผมผมถามแค่นี้ครับเพราะนั้นเพราะนั้นเราเราต้องใจกว้างอย่าอคติเลย
ครับ
รัฐบาลไม่ไปตั้งข้ออคติไปรังเกียจใครร้านค้าขนาดเล็กใครก็ได้มาขึ้นทะเบียน
อืม
นะครับหาบเร่แผงลอยก็มีสิทธิ์ขึ้นนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเมื่อคุณได้เงินดิจิทัลไปรอบแรกแล้วคุณยังไม่มีสิทธิ์ไปขึ้นเป็นเงินสด
ฮะ
คนจะขึ้นคนมีสิทธิ์ขึ้นเป็นเงินสดได้จะต้องอยู่ในระบบภาษี
ครับ
นะครับ
ฮะ
และเงินดิจิทัลนั้นเงินเงินเงินไอ้เงินที่คุณใช้นั่นเนี่ยต้องเป็นมือต้องผ่านการใช้มาสองครั้งแล้ว
ฮะ
เพื่อเป็นหลักประกันว่าเงินที่รัฐบาลใส่ไปมันจะเกิดการหมุนและเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีครับ
ครับ
อืม
ได้ครับ
ค่ะ ชัดเจนนะคะที่ข้อสงสัยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ถือว่า
ขอบคุณมากครับ โดยโดยเฉพาะท่านโฆษกอธิบายเรื่องนี้ได้กระจ่างชัดมากคือเรื่องร้านเล็กร้านน้อยนี่แหละ เรื่องสะดวกซื้อนี่แหละ
ค่ะ อืม
ฮะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งหน้าสนทนากันอีกนะคะ
ครับครับครับ
ท่านโฆษกคะ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับครับครับขอบคุณ
ฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม